หมูกระทะลอกกันไหมคะ
เออ
พี่ครับ ตั้งของนู่นครับตั้งเด็ก
เอาปลามาฟังพี่ชนะ หนูม่น เอาปลามาพี่ลูก หนู
พ่อเอาไปเลย
ไม่ใช่พี่เขาจะกินหมูกระทะไงลูก
อะไรอ่ะ ฮะ เอาอะไร
ม่อนเอ้ย
เอามา เอามาเอิญกัน
น้ำจิ้มหวาน
อืม
หนูอย่าไปใกล้อันนั้นนะพี่นะพี่ลูก
ปลาเผาครับปลาเผาครับตัวโตครับโอ้
ขึ้นบริเลหายเนาะ โอ้พันแลอยู่นี่
แม่อยู่
โอ้มันทานมันสีแดงใจได้ลูก
นั่นไงมีที่ครอบอยู่
เอาผักมาหน่อยสิ
อาหารเนี่ยอ่ะ
พี่มุก
อ่ะเขาเยอะมาอีกมาก อุ้ยแสบเลยล่ะป่าเป็น ไหนๆอ่ะ
พี่มุกได้เลย เอาผักมาดิ
หนูเถอะมาดูเถอะมาให้พี่เขานั่งด้วย
ไม่เอา
เอา อาจารย์ไหม
พี่ก็คน
หนูเอาผักอะไรลูก
ผักนั้นอะ
ผักอย่างล่ะผักอันนี้บอก
นะครับ
จุ่มบ่ไปมองเลยล่ะ
เจ้าไว้ในเรียงกันนี่
เอาไว้ตรงนี้แหละจ้ะ
เออ เอา
เอาปลามาพี่
เออ เอาปลาอย่างมาหานะ ลูกข่อยก็อยากกินปลานะ
เออ นั่นน่ะคือตรงนี้ก็ขยับมาอีกก็ได้ ตรงอันเนี้ย
หนูเถอะมาลูก
วิวพันล้านวิวพันล้าน
เอา จะเสียบ้างเตาลูก
แม่กระทะ
อันนี้มุก ไอ้มุกดาหารป่ะ ไอ้สะพานข้ามที่เท่าไหร่
สะพานมิตรภาพไทยลาว มุกดาหารสวรรณเขตครับ
อ๋อ
แม่เอามาให้หนูทำไมอะ
นี่ไงไม้ตะเกียบเอาเนี่ย
ไปตักน้ำจิ้มไปลูก
เอาไปพูดกินอยู่
อืมกินกันเลย
อร่อยไหมจ๊ะ
ถือไปให้ย่า
แล้วยังไม่ได้ชิมเลย
เอาแล้วเมื่อกี้
อยากกินเบียร์กันนะ
ยังไม่กินเพราะกินน้ำเปล่า
คนพาพูดอะไร
แย่
เอาแม่นุ่ยกินปลาปะ
ก็กลัวจังเลย
กลัวตกปะ
อืม
อย่างนี้ล่ะ
แข่งอยู่แล้วไหมครับ เออไม่
เอาพลอยเพิ่งขึ้นมาหิวเข่าว
ไม่ใส่ เออกินเบียร์มันก็อิ่ม
ไปกับเมา
จุ่ม